โครงการ U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วเพื่อพัฒนาประเทศที่ตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น ตำบลกุดธาตุเป็นตำบลที่มีการพบร่องรอยโบราณสถาน เป็นโบราณสถานพระธาตุขนาดเล็ก โดยมีสถานที่สำคัญได้แก่ ชุมชนโบราณโนนนกทา เจดีย์กุดธาตุ คนในชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ปลูกอ้อยโรงงาน มันสำปะหลัง และเลี้ยงวัว โครงการ U2T ตำบลกุดธาตุมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอังคณาเจริญมี หัวหน้าโครงการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตขอนแก่น ขับเคลื่อนงานกับนักศึกษา บัณฑิตจบใหม่ ภาคประชาชน และองค์การบริหารส่วนตำบลกุดธาตุเริ่มโครงการได้ทำการประเมินศักยภาพตำบล ตามเป้าหมายตำบลในการเอาชนะความยากจน พบว่า ก่อนเริ่มโครงการตำบลกุดธาตุเป็นตำบลที่อยู่รอด ภายหลังการดำเนินการโครงการตำบลกุดธาตุยกระดับเป็นตำบลมุ่งสู่ความพอเพียง กระบวนการทำงานของโครงการแบบห่วงโซ่การผลิต จากต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำมีการทำงานอย่างเป็นระบบ ส่งลูกกันให้แก่กลุ่มเตรียมดินปลูก กลุ่มเพาะกล้าพืช ผลผลิตที่ได้ส่งต่อให้กลุ่มปลูกผัก และจำหน่าย โดยโครงการพัฒนากระบวนการผลิตด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี ไปถ่ายทอดให้ชุมชน เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ในตำบลกุดธาตุอำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น ประกอบอาชีพเกษตร ประกอบกับชุมชนมีความสนใจปลูกผักอินทรีย์เพื่อบริโภค และจำหน่าย แต่คนที่อยู่ในชุมชนส่วนใหญ่เป็นผู้สูงวัย โครงการ U2T คำนึงถึงสุขภาพและความสะดวกในการปลูกผัก จึงเข้ามาส่งเสริมนวัตกรรมปลูกผักแบบอินทรีย์ ทางโครงการเข้ามาอบรมการปลูกผักให้กลุ่มเกษตรกรผู้สนใจ แบ่งกลุ่มเกษตรกรออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1. กลุ่มเตรียมดินปลูก 2. กลุ่มเพาะกล้าผัก และ 3. กลุ่มปลูกผัก โดยทั้ง 3 กลุ่มได้ทำสัญญาการทำงานร่วมกัน ในการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ และปลายน้ำ เป็นห่วงโซ่อุปทาน มีการทำงานอย่างเป็นระบบ กลุ่มเตรียมดินปลูก และกลุ่มเพาะกล้าพืช ส่งผลผลิตที่ได้ให้กลุ่มปลูกผัก และจำหน่ายโดยโครงการพัฒนากระบวนการผลิตด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยีไปถ่ายทอดให้ชุมชน โครงการส่งเสริมนวัตกรรมการปลูกผักแบบอินทรีย์ ด้วยเทคโนโลยีการทำสปริงเกอร์น้ำฝอย ที่ใช้งานควบคู่กับแอปพลิเคชันควบคุมการเปิดปิดน้ำ หรือเรียกว่าการปลูกผักอินทรีย์แบบ smart เป็นแอปพลิเคชันที่จัดทำขึ้นเพื่อให้เกษตรกรสามารถควบคุมการเปิดปิดน้ำที่แปลงผัก และยังสามารถตรวจสอบอุณหภูมิแสงแดด ความชื้น และสามารถตั้งเวลาเปิดปิดน้ำโดยใช้งานควบคู่กับเครื่องควบคุมวาล์วน้ำ ช่วยให้เกษตรกรมีความสะดวกสบายในการปลูกผักอินทรีย์ และยังช่วยให้เกษตรกรประหยัดเวลาในการรดน้ำผัก แปลงปลูกผักเป็นการปลูกผักบนโต๊ะ แทนการปลูกผักบนพื้นดินโดยทั่วไป ที่คำนึงถึงสุขภาพของเกษตรกร และมีกิจกรรมการส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนใหม่ เพื่อให้ความรู้แก่ผู้เข้าอบรม ไม่ว่าจะเป็นหลักการกระบวนการกลุ่ม การวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่ม และการบริหารจัดการภายใน ตลอดจนการเพิ่มมูลค่าทางการตลาด และนำไปสู่ OTOP เพื่อนำไปพัฒนากลุ่มของตนเองที่มีอยู่ หรือเป็นแนวทางให้ผู้ที่สนใจในการจัดตั้งกลุ่มนำไปดำเนินการต่อไป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ แปรรูปวัตถุดิบ คล้าและกก ให้กับชุมชน และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้กับผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับคนในชุมชน